คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ วันนี้มาคุยก่อนเกมครับบาสเกตบอล NBA สหรัฐอเมริกาครับเป็นการพบกันระหว่าง สอง ทีมแกร่งในสายตะวันตก พระอาทิตย์ฉายแสงฟินิกซ์ซันวันนี้เปิดบ้าน Talking Stick Resort Arena ต้อนรับการเยือนของยอดทีมในตำนาน แอล เอ Lakers ครับโดยโค้ชของเจ้าบ้านฟินิกซ์ซันเป็นไมค์บูเดนโฮเซอร์ วันนี้จะได้ดวลกับโค้ชหนุ่มอย่างเจเจริดดิกครับโค้ชใหม่ของ แอล เอ Lakers ในฤดูกาลนี้ ซึ่งสร้างผลงานต้นฤดูกาลไว้อย่างยอดเยี่ยมครับสำหรับเจเจริดดิกครับ โดยผลงานเกมล่าสุดของฟินิกซ์ซันครับสามารถเปิดบ้านเอาชนะทีมแกร่งอย่างดัลลัสแมฟริกได้ หนึ่งร้อยสิบสี่ ต่อ หนึ่งร้อยสอง ครับ ผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็น เค ดี เควินดูแรนต์สามสิบเอ็ด แต้ม เก้า รีบาวด์ สอง แอสซิสต์เสริมด้วยเดวินบุ๊กเกอร์ ยี่สิบเอ็ด แต้ม หนึ่ง รีบาวด์ ห้า แอสซิสต์ครับ ส่วนเซนเตอร์ตัวเก่งของทีมอย่างจูซึฟเนอร์กิชทำดับเบิลดับเบิลครับ สิบแปด แต้มกับ สิบสี่ รีบาวด์ และสุดท้ายฟินิกซ์ซันเฉียบขาดกว่าเก็บชัยในบ้านได้อย่างสวยงามครับ ส่วนผลงานของ แอล เอ Lakers ชนะมา สาม เกมรวด เกมล่าสุดเปิดบ้านนะฮะล้างแค้นซาคราเมนโตคิงได้สำเร็จด้วยสกอร์ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ต่อ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ผู้ทำสกอร์สูงสุดครับเป็นคิงตลอดกาลอย่างเลบรอนเจมส์ครับ สามสิบสอง แต้ม สิบสี่ รีบาวด์ สิบ แอสซิสต์เป็นผลงานระดับดับเบิลดับเบิลครับ และควอเตอร์สุดท้ายกด field goal ไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วน เอ ดี ครับแอนโทนีเดวิส สามสิบเอ็ด แต้ม เก้า รีบาวด์ สอง แอสซิสต์และ สอง คนนี้ก็เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมครับ ก็เป็นปัจจัยหลักที่ทำให้ทางด้าน แอล เอ Lakers สามารถคว่ำซาคราเมนโตคิงได้สำเร็จ ดูผู้เล่นตัวจริงในวันนี้ของทั้งสองทีมฝั่งเจ้าบ้านเป็นไทอุสโจนในตำแหน่งพอยต์การ์ดกับฟินิกซ์ซันจะได้ดวลกับเดียนเจโลรัสเซลครับ ส่วนตัวมองว่าเดียนเจโลรัสเซลไม่เป็นรองไทอุสโจนครับ ผู้เล่นชูตติ้งการ์ดมือยิง สาม คะแนนครับ มือสกอร์อย่างเดวินบุ๊กเกอร์ดวลกับออสตินรีฟครับ ช่วงหลังยกระดับตัวเองได้ดีขึ้น แต่ถ้าเทียบชื่อชั้นและฝีมือก็ยังเป็นรองเดวินบุ๊กเกอร์ Small forward ครับแบรดลีย์บิลของ Phoenix Sun จะได้ดวลกับคิงเจมส์ครับคิงตลอดกาลเลบอนเจมส์ตำแหน่งนี้แน่นอนคงไม่ต้องเทียบครับระดับคิงเลบอนถือว่าดีกว่าอยู่แล้วครับ ส่วน Power Forward ในวันนี้ Phoenix Sun ยังคงเป็นมัจจุราชร่างเทพ เค ดี เควินดูแรนต์ดวลกับรุยฮาชิมุระครับตำแหน่งนี้ก็เป็น เค ดี ที่เหนือกว่าค่อนข้างชัดเจนครับ และเซนเตอร์คุมวงในวันนี้น่าจะเดือดพอสมควรครับการปะทะกันระหว่างโจซึฟเนอร์กิชครับเกมที่แล้วก็ถือว่ารีบาวด์ได้เป็นกระบุงครับแต่ถ้าเทียบกับ เอ ดี ครับแอนโทนีเดวิสก็ยังเป็นรองทางด้าน เอ ดี อยู่พอสมควรในความเห็นส่วนตัวของผมครับ ผู้เล่นบาดเจ็บฝั่งเจ้าบ้านยังเป็นทางด้านโจสโอโคกี้ครับบาดเจ็บ hamstring น่าจะกลับมาได้ในเดือนพฤศจิกายนครับ ส่วนทางด้าน แอล เอ Lakers มี สอง ผู้เล่นคนสำคัญที่ลงไม่ได้อย่างแน่นอนคือจาริตวันเดบิวครับเจ็บบริเวณเท้า แล้วก็คริสเตียนวูดยังคงเจ็บเข่า และนี่เป็นโฉมหน้าผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมครับที่จะลงมาดวลกันในควอเตอร์แรก ฝั่งฟินิกซ์ซันเจ้าบ้านครับประกอบไปด้วยไทอุสโจนเดวินบูเกอร์แบรดลีย์บิลเควินดูแรนต์และเจซูฟเนอร์กิช ส่วน แอล เอ Lakers ครับแล้วนี่ประกอบไปด้วยเดียนเจโลรัสเซลออสตินรีฟเลบอนเจมส์รุยฮาชิมุระและแอนโทนีเดวิสครับ โดยเจ้าบ้านฟินิกซ์ซันลงเล่นไปแล้ว สาม เกมชนะ สอง แพ้ หนึ่ง ส่วน แอล เอ Lakers ครับลงเล่นไปแล้ว สาม เกมเช่นกันครับชนะ สาม ยังไม่แพ้ทีมใดเลยในลีกครับ จับคู่ key matchup ในวันนี้ครับการปะทะกันระหว่าง สอง ยอดผู้เล่นของลีกตอนนี้ครับ เค ดี เควินดูแรนต์ครับฤดูกาลนี้ ยี่สิบแปดจุดเจ็ด แต้มต่อเกม เปอร์เซ็นต์ field goal อยู่ที่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์จะได้ดวลกับคิงเจมส์ครับคิงตลอดกาลเลบอนเจมส์ในวัย สามสิบเก้า สี่สิบ ปียังกดไปถึง ยี่สิบสามจุดศูนย์ แต้มต่อเกม เปอร์เซ็นต์ field goal ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ เรียกได้ว่ายังเป็นเดอะแบกให้ทีมเสมอแม้อายุอานามจะปาไปเกือบ สี่สิบ ครับ ทัศนะของจารย์เจในคู่นี้ครับ ถ้าเทียบฟอร์มกันตามเนื้อผ้าครับ ก็ต้องยอมรับว่าทีมเยือน แอล เอ Lakers ครับ นาทีนี้ไม่ได้เป็นรองฟินิกซ์ซันครับ สิ่งที่เสียเปรียบอย่างเดียวในวันนี้คือการเล่นนอกบ้านเท่านั้น ส่วนฟินิกซ์ซันครับมือสกอร์ก็ยังไว้ใจได้ครับ แต่เกมรับก็ยังไม่ค่อยดีเท่าที่ควรครับ ถ้าเทียบมิติเกมรุกเกมรับและความลงตัวของทีมแล้วครับ ก็ยังมองว่า เอ ดี และเลบอนครับ วันนี้น่าจะบุกมาสู้ได้ถ้าแพ้คงไม่เกิน สาม แต้มยืนฝั่งเลบอนเจมส์
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ